สิ่งที่ขับเคลื่อนพาการบินไทยไปข้างหน้าคงไม่ใช่เพียงพลังจากเครื่องยนต์แต่เป็นพลังจากความงดงามที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเราเพิ่มพื้นที่ความสะดวกสบายแต่ไม่เคยลดทอนรายละเอียดเล็กน้อยที่พิถีพิถันจุดหมายจะไกลแค่ไหน จะทำให้คุณรู้สึกใกล้แม้วิถีชีวิตเปลี่ยนแต่วิถีแห่งความเป็นไทยจะไม่เปลี่ยนเพราะเราคือสายการบินแห่งชาติที่บินอยู่ใต้ผืนธงไทยการบินไทยกว่าเครื่องศตวรรษที่เคียงข้างคนไทย